ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล โอ้หลอกดีมาก แจ๋วอยู่แล้ว หลอกแบบดิจิตอลไฮเทคดิจิตอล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 หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
เอาละฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้พบกับ Hayato ตอนที่144ดาวแล้วนี่ ที่จริงผมตีไป153แล้วกะตี160แล้วแหละแต่ว่าวันนี้เราจะมาดูของที่ยืน144ดาวได้ โคตรปาฏิหาริย์ ยืนมาได้ยังไง สีส้มล้วนๆแล้วก็มีนี่อาวุธสีเขียวนะยังตีไม่สุดด้วย เป็นไปได้ยังไงครับนี่ของบอสยังมีนะนี่ลูก ไม่มีของบอสเลยเนี่ย <laughs> งงดิ ยืนได้ยังไงวะเนี่ยโคตรปาฏิหาริย์ เป็นไปได้ยังไงฮะดู นี่ยืนมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ มันข้อแรกเลยก็เกี่ยวกับเลเวลด้วยเลเวลก็มีผลเพราะตอนก่อนหน้านี้140 150นี่เริ่มยืนไม่ค่อยไหว ตอนก่อนหน้านี้ผมปล่อยประมาณ133ถึง134เอ้ย136มา ดูอะไรก่อน มาดู stat ก่อนก็ได้ stat ประมาณนี้ 7,000 โจมตี 7,000 7,000หมดเลย 7,000 7,000เลือด 30,000นะ เอ้ยไม่ให้เลือด 20,000นะไหมตีกลมๆเนี่ย 30,000แล้วก็ skill ที่ผมจัดก็คือไอ้สองท่านี้ไม่ต้องสนใจนะ อันนี้ไว้ตีบอส ส่วนท่าที่ผมใช้ก็คือ นี่ท่านี้สไลด์สไลด์ฟันฟันท่าพุ่งสไลด์แวบไปแวบมา แล้วก็ ท่าเวล100คือท่านี้ เลนเซนเลนซัน เลนซันเลนซันเขียนอะไรชื่อท่าแม่งอ่านโคตรยาก แล้วก็ซันเดย์สไตล์นะ เป็นท่า hyper แล้วก็ท่าพุ่งเสียบ ท่าพุ่งแทงเท่าไหร่นี่ เอาไว้โยก เนี่ยดูนะเดี๋ยวมันใช้นะ เดี๋ยวมันจะใช้แบบวับไปแบบวับแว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 บเนี่ยแวบไปแวบมาเพื่อกระโดดเก็บตังค์นั่นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรมาก กระโดดหลบโยกโยกอะจุก เอาไว้จุกหลบหมู จุกหลบหมัดชุด เนี่ยเอาไว้ไหมปุ๊บมาจุกปุ๊บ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 พิ้วพิ้วจุกหลบหมัดนี่โดนหมัดก็ไม่ตายนะเมื่อกี้เห็นไหมมีคำว่ามิดมีคำว่าอิกนอด้วย คืออาชีพนี้แม่งพิ้วพิ้วมาก อ่ะ ไปกดผิด แล้วก็ส่วนอันนี้ผมใส่ไว้เอาไว้ตีบอสเฉยๆนะเพื่อเวลาเราลงบอส แล้วก็ท่านี้ ท่า Tornado Blade ก็คือท่ารวบม่อนนะ Tornado Blade อ่ะมันจะรวบม่อน มาอยู่ใกล้ๆแล้วก็ปาดฟับ ท่านี้ Summer Rain ท่านี้ไว้เพิ่ม Physical Attack เป็น buff 60 วิ cooldown 60 วิเท่ากันก็คือ ไอ้ท่าดาบปักลงมามันเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีนั่นเอง ก็ใช้ไปเอาไว้ตีทั้งจอ เอาไปตีทั้งจอด้วยแล้วก็เป็น buff เพิ่ม damage ด้วย ก็ประมาณนี้ก็ยืนไหวแบบชิวๆเลยนะ Impossible ยืนได้ยังไงโคตรปาฏิหาริย์ นี่เห็นไหมเมื่อกี้ขึ้นว่า ignore เห็นไหม ignore ก็คือ skill ติดตัวมันนะ skill ท่า ท่าไหนวะนี่ Willow Dust โอกาสไม่สนดี damage 10% ก็คือหลบหลีกอ่ะ 10% แล้วผมก็เติมด้วย แล้วผมก็เสริมอันนี้ให้มันด้วยเสริม Legion ให้มันด้วย นี่ผมโยกด้านขวาเลยเพิ่มหลบหลีกอีก 12% 12.6% ถ้าเป็นหลบหลีกอันนี้มันจะขึ้นว่ามิดนะ เดี๋ยวรอดู นี่อันนี้ ignore เมื่อกี้ขึ้น ignore นะ หามิดก่อนมันพิ้วไงไม่ค่อยโดนโจมตีหรอกโดนหมัดชุดก็ไม่มีทางตายนะ นี่เมื่อกี้มีทั้งมิดทั้ง ignore เลยเมื่อกี้เห็นปะเมื่อกี้เห็นปะ ทั้งมิดทั้ง ignore เลย แล้วผมก็ใส่อันนี้ด้วย เพิ่มการ์ด บล็อก 12% บล็อกมันจะขึ้นว่าการ์ดนะ แต่ว่าการ์ดนี่เพิ่มไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะมันแก้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์วะประมาณ 4% วะ แต่ว่าเยอะก็ได้อะก็เคยก็เห็นอยู่บ้างแวบแวบแวม เนี่ยมิดมิดมิดไง โคตรพิ้ว หลบแบบดิจิมอล นี่เมื่อกี้ขึ้น ignore อะไรวะนี่ ignore อะไรวะ ผมจะลองเล่นสายหลบหลีกดูนะ ไม่ต้องเล่นตามก็ได้นะเล่นสายปกติแบบชาวบ้านทั่วไปก็ได้อันนี้ผมแค่ลองเฉยๆคิดดูถ้าเกิดเราอัพ hyper ไม่สน defense อีก ค่านี้อีก 20% มันจะขนาดไหนวะ นี่อีก 20% เป็น 30% แปลว่าเราโอกาสหลบได้ 30% เกือบ1 ใน 3นี่ขึ้นการ์ดนี่ขึ้นการ์ดเห็นไหม โคตรพิ้ว ขึ้นการ์ดได้จากลูกแก้วนะ โอเคเขาสรุปผมหลบ3แบบเลย นี่ มันนี่มาจากลูกแก้ว 4.8 เกือบ 5% evade นี่ก็คือมาจาก hyper เมื่อกี้ 15% อัตราไม่สน damage 10% นี่ 10% โอ้ อย่างผิวอะอย่างผิว โคตรปาฏิหาริย์ยืนไหวได้ไงวะ ของส้มทั้งตัว impossible มากๆแล้วก็ยาที่ใช้ก็คือรุ่นนี้นะรุ่น ผมใช้รุ่นรองสุดท้ายนะ V8 V8 มันก็มีโดนบ้างนะแต่ว่าโดนไม่บ่อย ไม่ใช่นะไม่ใช่โดนไม่บ่อย มีโอกาสหลบได้บ้าง ถ้าเราโดนมันหมูชุดหนึ่งอะมีโอกาสแบบ4หมัดอย่างเงี้ย อาจจะโดนอาจจะมิดบ้างกาดบ้าง ทำให้เรามีโอกาสรอดตายสูงขึ้นนั่นเอง อย่างพิ้วครับอย่างพิ้ว ส่วน hyper อันนี้แบบว่า hyper skill นี่ ตอนแรกผมแบบไม่รู้จะอัพอะไรดีอะดูดีแบบเอ้ยไม่ใช่ไม่อันไหนวะ hyper อันเนี้ยแม่งไม่แทบถ้าไม่ได้ใช้อันนี้ใช้อันนี้คือคนเล่นทั่วไปนะไม่ใช่คนเล่นเป็นตัวหลักอะเป็นตัวหลัก อันนี้ถึงจะต้องอัพอันนี้นะชิซากุ Reinforce อะ เพิ่ม damage ที่สุดท้าย แล้วก็จำนวน hit boss rush คือคนเล่น ตัวหลัก อัพสาวนี้เต็มแน่นอน แต่ว่าคนไว้ฟาร์มอ่ะ ผมอัพท่านี้นะ Sudden อ่านว่าอะไรวะ Sudden Strike Reinforce Extra Strike ไม่เอา ไม่ใช่ Extra Target อันนี้เป้าหมายไม่เอา จำนวนฮิต ฟาร์มสำหรับสายฟาร์ม Reinforce กับ Extra Strike นะ เพิ่มจำนวนฮิตนะ ไม่ Extra Target ไม่ต้องเอานะ แล้วก็ ที่ผมอัพก็คืออันนี้นะ ผมชอบใช้ ท่าพุ่งเสียบเพิ่มจำนวนฮิต อันนี้มันจะมีโอกาสพุ่งเสียบได้2ทีมั้งลดเวลาท่าพุ่งเสียบได้2ที มันจะมี cooldown อยู่ตรงนี้ เป็นก็1นาทีอ่ะ มันไม่เขียนไว้ใน skill นะผมก็งงเหมือนกัน เนี่ยขึ้นอีกหน่อยแล้วโคตรหิวหิวจัดหิวจัดจัดว่าไปแวบมา เซนคู่สั่นเซนคู่สั่น อ่ะกลับเมือง นี่ปล่อยไป72ก็เกือบชั่วโมงละ เอาละวันนี้ก็จะปล่อยแค่นี้ ส่วนโหมดที่ใช้คือผมใช้โหมดสีฟ้านะ โหมดสีแดงเอาไว้ตีบอสนะ ถ้าตีบอสท่ามันก็คือท่านี้ ท่านี้ จริงๆท่าโฮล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 าอย่างนี้ เหมือนดูว่าเวท ฟันรัวๆฟันรัวๆนี่ท่าตีบอส โหมดแดงคือโหมดตีบอสนะชึบชึบชึบเนี่ยคือผมใส่ไว้เพื่อเอามาตีบอสเฉยๆ บางทีอาจจะแวะไปบอสบ้าง อันนี้ยังไม่รู้นะว่าเล่นเป็นตัวหลักหรือเปล่า แต่เล่นไปก่อน แต่อาจจะเวล200แน่นอนตัวนี้ ก็ดูที่ skill นะ ที่ทำไมเราถึงควรใช้สีฟ้านะ อันนี้สีแดง มันเพิ่มบอสเห็นไหม เพิ่มบอสกับอัตราคิ ต่อพลังงานดาบชึบอ่ะ โหมดสีฟ้า Natural Stand จะเพิ่ม Attack Physical Attack 5% เห็นไหม Attack ต่อพลังดาบ200 อันเนี้ยเอาไว้เวลแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะใช้โหมดสีฟ้าเท่านั้น ใครใช้สีแดงก็แล้วแต่ เพราะบางคนเขาอาจจะ damage เหลือๆ อันนี้ damage ผมไม่ได้เหลือขนาดนั้นนะ ดูของก็รู้แล้ว ยืนไหวได้ก็ปาฏิหาริย์แล้วนะ นี่แค่นี้ก็ยืนไหวแล้ว144ดาวชิวๆและที่แผนการต่อไปที่จะอัพก็น่าจะต้องอัพอันนี้เป็นสีแดงนะเพื่อความชัวร์ อัพเกาะตัวเป็นสีแดงแล้วก็เลื่อนเอาอาวุธเป็นสีแดงก็จบแล้วไม่มีอะไรพี่ ยืนชิวกว่าพาลาดินอีกพาลาดิน ของสีทองทั้งตัวยังไม่ถึงขนาดนี้ ยังไม่พิ้วไหวทางสายลมขนาดนี้ โอเคนะครับประมาณนี้แหละ เหลืออะไรอีกที่ต้องรีวิวปะไม่ต้องแล้วมั้งไม่มีแล้วเอาไว้เจอกัน See you again next time.